โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel นี้หลังจากที่ไปเอ่อเขาเรียกว่าไปใช้ความคิดนิดนึงนะฮะประมาณเดือนกว่าๆเลยนะฮะ ก็ตัดสินใจกลับมาทำแล้วนะครับผมสำหรับช่องนี้ ตอนแรกก็รู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีเวลานะครับผมแล้วก็บวกกับว่ารู้สึกน้อยๆที่คอนเทนต์เรามันไม่ค่อย เอ่อมีคนจะดูเลยนะครับ แต่ว่าในที่สุดก็เลือกที่จะกลับมาทำเพราะว่าในนั้นมันก็เป็นช่องเราแล้วนะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ สามพัน sub ด้วยนะครับผมถึงอาจจะมันดูเพราะเป็นการ์ตูนโจโจ้ก็เถอะ แต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่กด subscribe นะฮะและในวันนี้นะครับผม ทุกคนรู้กันดีครับ เมื่อวานนี้นะครับผมเป็นวันที่โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาค Stone Ocean นะครับผม batch สุดท้ายหรือ batch ที่สามนั้นได้เข้านะครับผมตอนนี้ก็มีครบทุกตอนแล้วนะผมรวมถึงตอนจบที่แสนจะโคตรจะ epic เลยนะครับ เอาล่ะนะครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะ จะมารีวิวให้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูมังงะ หรือยังไม่ได้ดูอนิเมะนะครับผมผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน เพราะว่าคลิปนี้ spoil แหลกมากๆ รวมถึงจะ spoil จุดเนื้อหาสำคัญที่อาจจะทำให้คุณเสียอรรถรสในการดูมันไปเลยก็ได้นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ดูปิดไปก่อนนะ ผมขอเตือนก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมแต่สำหรับใครที่ดูแล้วหรือว่าได้ทราบข้อมูลดังกล่าวแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับผม go เราจะมารีวิวนะฮะเริ่มจากส่วนของเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับผมก็เนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแคบนะครับใช้คำว่าแคบเลยนะครับผมเพราะว่าในภาคอื่นๆเนี่ยเรานะผมจะสังเกตว่าเราจะอยู่ในโลกกว้างไม่ก็อยู่ในประเทศประเทศหนึ่งครับอย่างเช่นภาคหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับผมส่วนภาคที่สองเนี่ยโอ้ก็มีข้ามไปเยอรมันนะจากอเมริกาไปเยอรมันไปอิตาลีนะครับผมส่วนภาคสามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่าพวกเรานั้น worldwide นะผมข้ามประเทศไปเลยนะครับจากนะฮะผมญี่ปุ่นไปประเทศอียิปต์นะครับผมมันค่อนข้างที่จะไกลอยู่แล้วล่ะส่วนภาคสี่เนี่ยก็จะเป็นเมืองญี่ปุ่นเล็กๆนะครับผมและภาคห้านี่เป็นในประเทศอิตาลีนะครับผม จะสังเกตว่าทุกภาคเนี่ยมันจะ พื้นที่ space ในการเล่นเนี่ยมันจะกว้างนะครับผมมันจะเป็นประเทศหนึ่งไปเลยนะครับผมจะเป็น ถึงจะเป็นเมืองเมืองเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะแต่ผมรู้สึกว่า space ในการเล่าเรื่องเนี่ยมัน มันมันเล่าอะไรได้เยอะแต่สำหรับภาคนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นคุกนะครับผมในช่วงต้นเรื่องมันเป็นคุกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบไปนิดนึงนะฮะเรา เล่าอะไรมากไม่ได้นอกจากเอ่อช่วงเวลาที่อยู่ในคุกแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยมัน ต้องมีความสามารถที่แปลกๆอ่ะเป็นความสามารถที่เอ่อต้องแตกต่างจากไอ้พวกนะฮะตั้งแต่ภาคสามยันภาคห้าเนี่ยมันต้องแตกต่างนะครับผมผมยกตัวอย่าง Stand ตัวแรกของจอห์นกาลิเอแล้วกัน Stand ตัวนั้นนะครับผม มันมีความสามารถในการบังคับทิศทางลมในการยิงปืนนะครับผมก็คือถ้ายิงกระสุนใส่มันเนี่ยมันจะแบบเบี่ยงทิศทางลมนะเข้าหาศัตรูนะฮะเพราะว่า จอห์นกาลิเอเนี่ยเขาเป็นคนตาบอดนะผมเป็นเป็นต้อลมนะฮะเพราะว่าออกสนามรบมากเกินไปนะผม Stand ก็จะแปลกๆประมาณนี้หรือจะเป็นเอ่อ Stand อย่างเอ่อ แรงแรงเรอร์เนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความสามารถคล้ายๆซีมูนเหลือเกินนะผมเพราะว่าแบบมันอะไรนะทำให้แบบไม่มีสุญญากาศอะให้มันไร้แรงโน้มถ่วงอะซึ่งซีมูนเนี่ยก็คล้ายๆกันนะซีมูนนี่ก็ดัดแรงแปลงแรงโน้มถ่วงได้นะผม ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ่อ คอนเซ็ปต์ค่อนข้างจะซ้ำไปนิดนึงนะสำหรับตัวละครแรงแรงเลอร์ผมก็จะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่เป็น Stand ที่ผมงงมากนั่นคือ Stand ฮวงจุ้ยครับผมนะสำหรับอนิเมะเนี่ยที่ดูมาก็ถามว่าหายงงไหมก็เข้าใจนิดนึงแต่ก็ยังไม่กระจ่างนะผมผมก็คงต้องไปดูหลายรอบเหมือนที่ผมดูอีวานเกเลียนจนตอนนี้คือบรรลุแล้วนะผมเออพูดถึงอีวานเกเลียนนะแทรกนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับอีวานเกเลียนนะใครเป็นแฟนอีวานเกเลียนก็นะรอติดตามครับผมส่วนใครที่มาดูโจโจ้เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงคลิป อย่างนี้ เรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงบ่อยแต่จะพยายามลงเรื่อยๆโอเคนะครับต่อกันเลยนะก็ Stand ของมันเนี่ยก็คือการที่แบบถ้าทิศไหนเนี่ยมันเป็นทิศแบบทิศอับนะก็คืออันนี้คือ นะเราต้องเข้าใจทางเอ่อจีนนิดนึงนะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยมีเชื้อสายจีนนะก็จะแม่เวลาจะซื้อบ้านจะทำห้องอะไรอย่างงี้ก็จะพูดถึงฮวงจุ้ยผมก็จะอ่าเข้าใจแต่สำหรับบางคนนะผมที่เขาเนี่ยเอ่อไม่เคยได้ยินคำว่าฮวงจุ้ยหรือว่า เอ่อแบบอาจจะไม่ได้แบบจัดห้องตามแบบนี้หรือจะเป็นพวกคนชาวตะวันตกที่ไม่ได้รู้ เรื่องส่วนตรงนี้เพราะว่าไม่ได้นับถือพวกแบบเทพฝั่งจีนนะก็อาจจะงงๆแต่สำหรับผมเนี่ยคือพอเข้าใจพอเข้าใจอยู่นะครับเพราะว่า เราก็โตมากับอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าใจในส่วนของจุ้ยนะฮะก็คือผมจะอธิบายสั้นๆก็คือถ้าสมมุติแบบเออเจ้ามังกรเนี่ยไอ้ดราก้อน มันชื่อดราก้อนอะไรนะ Stand เออนั่นแหละ ถ้า Stand ตัวนั้นเนี่ยมันหันหน้าไปทางทิศไหนเนี่ย ก็คือทิศนั้นเนี่ยจะเป็นทิศดีนะผมส่วนทิศตรงกันข้ามเนี่ยคือมันจะเป็นตัวบ่งบอกทิศอะ ว่าแบบทิศไหนดีทิศไหนแย่นะผมถ้าทิศถ้าศัตรูอยู่ทิศแย่เนี่ยเรื่องโชคร้ายเรื่องเฮงซวยก็จะไปอยู่ที่ศัตรูนะผมเรื่องดีๆก็จะอยู่กับฝั่งอีกที่อยู่แบบอยู่ด้านฮวงจุ้ยดีนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละแล้วส่วนตัวต่อไปคือนะครับผม Stand ของอุงกาโร่อย่างโบฮีเมียนแรปโซดี้ ไม่ใช่ไม่ใช่นะโอ้ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยโอเคนะฮะก็ Bohemian Rhapsody นะครับของอุงการโร่เนี่ยก็ คือตอนแรกเนี่ยผมก็งงๆนะว่า Stand มันคือยังไงว่าคือมันสามารถดึงตัวการ์ตูนออกมาจากหนังสือการ์ตูนได้หรือว่ามันเอ่อยังไงกันแน่สรุปนะครับหลังจากที่ไปดูมาเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม Stand Bohemian Rhapsody เนี่ยก็คือการที่สามารถดึงตัวการ์ตูนเนี่ยเข้ามาในโลกแห่งความจริงได้รวมถึงการเอาคนจริงๆเนี่ยเข้าไปไว้ในการ์ตูนได้นะครับผมก็ เป็นประมาณนั้นแหละเท่าที่ผมเข้าใจนะผมส่วน เรื่องต่อไปนะที่ไม่ใช่เรื่อง Stand แล้วนะฮะจะเป็นเรื่องของเอ่อ ดีโอแล้วกันจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับของตัว ดี โอครับผมผมรู้สึกว่า อาจารย์อารากิเนี่ยสร้าง ดี โอ ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยเขาใช้ ดี โอ คุ้มมากเลยนะก็คือ สังเกตนะผม ดี โอ เนี่ยมันถูกพูดถึงตั้งแต่ภาคสองใช่ไหมภาคสองเอลิล่าก็ยังพูดถึงว่า เฮ้ย เออเราจะมีโชคชะตากรรมกับ ดี โอ นะก็คือ ดี โอ เนี่ยมันเป็นเอ่อ คนคู่ต่อสู้ของโจนาธานนะมัน แบบว่าอาฆาตแค้นมันอะไรอย่างนี้นะผมก็พูดถึงภาคสองจนภาคสามเนี่ยโจทาโร่ก็มาตบเกรียนไปครับเป็นเด็กสิบเจ็ดที่ตบคนแก่ร้อยปีในตำนานนั่นเองครับผม ก็จบไปแต่มันก็ไม่จบอีกครับเพราะว่าธนูนะผมธนูสอน Stand ในภาคที่สี่ก็ มีการพูดถึง ดี โอ ว่า ดี โอ เนี่ยเป็นคนที่เอามาให้พ่อของโอคุยาสึนะฮะส่วนภาคห้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับพูดถึง ดี โอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือโจรุโนโจบาน่าเนี่ยเป็นลูกชายของ ดี โอ นะครับผม ส่วนภาคที่หกก็บาโลบุชินะครับผมคือภาคหกเนี่ยก็จะพูดถึงตัวของ ดี โอ เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเขาเนี่ย คือเหมือนเป็นตัวจุดกำเนิดที่ทำให้บาโลบุชิเนี่ยอยากจะไปถึงสวงสวรรค์อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับก็บอกว่า อาจารย์อารากิเนี่ยใช้ ดี โอ คุ้มมากเลยนะคือสร้างมาแค่ภาคเดียวแต่เขาสามารถเล่าเรื่องของให้ ดี โอ เนี่ยมีทุกช่วงแบบเชื่อมกับทุกเหตุการณ์ในทุกภาคได้แบบ แบบเราไม่ไม่ไม่ตังหงิดใจอ่ะก็คือแบบเฮ้ยมันผมว่ามันพอมาดูใน ดี โอ เนี่ยผมดูทุกฉากของ ดี โอ เนี่ยผมรู้สึกขนลุกนะแบบ แบบ ไม่รู้สิไม่รู้ว่ามันเพราะว่าเรา รู้จักกับเขามาตั้งแต่ภาคหนึ่งหรือว่าเพราะว่าเขาเนี่ย มีอะไรบางอย่างในภาคนี้ที่แบบทำให้เราแบบหุยมันดูแบบน่าเกรงขามว่ะน่ากลัวว่ะน่าแบบน่าเคารพน่าศรัทธาว่ะอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแล้วผมก็แบบ มาปลงไว้ตอน มาปลงในฉากฉากหนึ่งที่ผมก็รู้ว่ามันผมเรียกมันว่าฉากโชโง่ในตำนาน นั่นคือฉากที่โจทาโร่หยุดเวลาแต่ว่าไม่ใช้ Star Finger <laughs> นะยังแบบยังโอ้ย แบบยังรู้สึกแบบ มัน <laughs> พูดไม่ออกว่ะ โง่อะ โจทาโร่นี่แบบ จบปริญญาตรีเว้ย จบปริญญาตรี จบปริญญาโท จบปริญญาเอก ฉลาดตบดีโอได้ แต่มึงกับตบบาทหลวงไม่ได้ที่ขนาดมึงหยุดเวลาได้ มึงไม่สามารถที่จะใช้ Star Finger แบบจ้วง Star Finger ปิ้วอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่จิ้มตาบาทหลวง แล้วมึงก็ไปต่อยมัน แล้วก็จบนะ เรื่องก็จบนะ เหมือนที่มึงเคยทำกับคีระนะ มันทำไม่ได้วะ ผมรู้ว่าอาจารย์อารากิต้องการให้มันจบแบบนี้ แต่ ถ้าหลักความเป็นจริงผมว่าโจทาโร่มันน่าจะคิดได้มากกว่านี้ Star Finger ไม่น่าใช่ท่าที่ถูกลืมเหมือนกับ Golden Wind นะฮะ ที่ไอ การสะท้อนอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว การสร้างสิ่งมีชีวิตออกมามาสะท้อนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว อันนี้คือพอเข้าใจได้อารากิ forgot แต่เรื่องนี้คือ แต่ผมก็เข้าใจแหละอารากิไม่ได้ forgot หรอกเขาอาจจะตั้งใจให้มันจบแบบนี้ เลยต้อง nerf โจทาโร่ลงไป ใช่ ก็คงจะเป็นประมาณนี้ ส่วนประเด็นต่อไปเนี่ย ก็คือจะมา พูดหลังจากที่ดูตัวอนิเมะแล้วกันนะ อันนี้คือส่วนของเนื้อเรื่องที่ไปแล้วใช่ไหมอันนี้คืออนิเมะนะผม โอเค หลังจากที่ผมได้ดูอนิเมะ Stone Ocean ผมจะบอกว่าผมขอบคุณทาง David Production ที่ทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องในภาคหกเนี่ย ได้เข้าใจได้มากขึ้น ไม่มากก็น้อยแหละผมรู้สึกนะ เพราะว่า ในมังงะลายเส้นก็อ่านยากแบบอธิบายก็อาจจะงงๆหน่อย แต่พอเรามาดูอนิเมะเนี่ย ผมว่าผมเข้าใจมากขึ้นว่ะ สิ่งที่อาจารย์อารากิจะสื่อเนี่ย คือถูกตีความให้เข้าใจได้มากขึ้นนะ ผมไม่รู้ว่าทางทีมงานเนี่ยไปคุยกับอาจารย์อารากิมาหรือยังไง หรืออาจารย์อารากิมาแบบมา director ส่วนที่แบบทุกคนงงเนี่ย แกแบบเหมือนแบบ อ่าเข้าใจอยู่คนเดียวอะแล้วแกก็ทำให้แบบ เออ เนี่ย ฉันมองภาพอย่างเงี้ยให้ทุกคนเข้าใจ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมดูเรื่องดูแบบดูในอนิเมะ เข้าใจมากขึ้น นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวอนิเมะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอนิเมะเหมือนกันเนี่ยแหละ แล้วก็นะครับ เนื่องจากว่าอนิเมะเนี่ยมันมีทั้งแสงสีเสียงนะครับผมไอ้เรื่องเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ดูที่ดูไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับผมเลยมันแบบ มันบีบหัวใจแล้วนะเว้ย คือบ่นนิดนึงนะครับผมผมจะบ่นเรื่องนี้ตั้งแต่ภาคที่สี่เลยแล้วกัน นะครับก็คือบ่นในตัวไปเลยในในนี้นะครับก็ไม่เกี่ยวกับภาคหกหรอกแต่ว่าขอบ่นนิดหน่อย ใช้ซาวด์แทร็กจากภาคสามเยอะมาก นะครับก็คือ เอ ไอ เอ ไอ ก็เพลง ดี โอ เอ ไอ อะไรก็เพลงโจทาโร่อะไร เอ ไอ อะไรก็เปียโนเพลงโจทาโร่แบบ เขาเหมือนแบบทำ เอ่อซาวด์แทร็กภาคสามมาเนี่ยแล้วเขาก็มาใช้ซะคุ้มเลยนะผมผมก็ไม่รู้ว่าทางทีมงานคิดอะไรแต่ผมรู้สึกว่ามันมันมันขาดความเป็น original ไปหน่อยอย่างแต่ภาคห้าเนี่ยผมไม่ติดอะไรมากเพราะว่ามันใช้เพลงแค่ภาคสามได้แบบถูกจังหวะจากโคลนทุกอย่างนะครับทั้งเอ่อตอนเอ่อ ดี โอ นะผมตอน ดี โอ โผล่มาก็ใช้เพลง Dark Rebirth นะตอนโจทาโร่โผล่มาก็ใช้ Stardust Crusader เวอร์ชันแบบคล้ายๆของ Dark Rebirth แล้วก็ ตอนที่แบบเป็นโปนาเลฟก็มีการใช้เพลงของโปนาเลฟในภาคที่สามอันนี้ผมไม่ติอะไร แล้วก็มีการแบบสร้างซาวด์แทร็กของตัวของเอ่อ Golden Wind เนี่ยขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ อันนี้คือข้อดีที่ผมรู้สึกว่าผมชอบภาค Golden Wind มากที่สุดในบรรดาอนิเมะในโจโจ้เนี่ย เพราะว่าเขามีซาวด์แทร็กเขามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างภาคสี่เนี่ยใช้เพลงโจทาโร่ใช้เพลงในภาคสามเนี่ยเยอะมากนะสังเกตว่าเพลงตอนจบเนี่ยตอนชนะคีระเนี่ยก็ใช้เพลง Stardust Crusaders แล้วก็ใช้เพลงเอ่อ Dark Rebirth เหมือนกัน ก็คือ ใช้เพลงโจทาโร่แทนที่จะเป็นเพลงของโจสุเกะ หรืออะไรแบบนี้ในการ beat down นะครับผมรู้สึก เขาใช้เพลงภาคสามเยอะเกินไป แล้วก็ใครที่ดูเหมือนผมผมชาที่เอ็มเพริโอเนี่ยเอ่อ beat down บาทหลวงเนี่ย ผมว่า มันควรจะเป็นเพลงแบบเศร้าๆหน่อยอะเพลงแบบ epic epic หน่อยเพื่อให้มันบีบเค้นอารมณ์อะแบบ เฮ้ยแต่เขากลับใช้เพลงโจทาโร่เว้ยแล้วผมจะบอกอะไรให้นะไอ้ท่อนมันตื้อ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 แล้วแบบตึงดื้อดื้อดื้ออย่างเงี้ย มันเป็นฉากที่ Weather Report นะผม Stand Weather Report ที่ Emporio ได้ใช้เนี่ยมันต่อยมันมันหมัดรัวใส่อ่ะผมรู้สึกแบบผมคิดในใจนะผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมบ้าง มึงใช้ Weather Report เป็น Star Platinum เลยว่ะ <laughs> อันนี้คือความรู้สึกแรกของผมนะผมดูกับเอ่อดูกับเพื่อนดูกับ ผมดูกับแฟนผมนะครับคิดเหมือนกันเลยว่าเฮ้ย นี่แบบแม่งใช้ Weather Report แม่งจะเป็นแบบ Stand เลย ใช้ Weather Report เนี่ยแม่งเป็น Star Platinum เลย ทั้งเพลงทั้งบรรยากาศรวมถึงท่าชี้นิ้วของ Emporio ผมรู้สึกว่าว้าวนี่ไม่ใช่ Emporio นี่คือโจทาโร่เวอร์ชันเด็กกระโปรง <laughs> นะฮะเมนน้องเอ็มก็ขออภัยด้วยก็ ก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยใช้ ใช้เพลงภาคสามบ่อยกว่าทุกภาคที่ผ่านมาอีกนะภาคสี่ผมว่าเยอะแล้วนะภาคนี้เยอะกว่าภาคสี่ครับผม แบบโอเค ก็อนิเมะนะแต่ว่า เออสิ่งที่ ผมว่ามันกินใจทุกคนเลยนะผมเชื่อว่าร้อย เกือบร้อยหนึ่งเนี่ยคนที่มาดูอนิเมะโจโจ้เนี่ยเพราะ Meme to be continue เว้ยอย่างเช่นผม Meme to be continue เนี่ย ก็เป็นมีมที่ใช้เพลง Roundabout ของวง Yes นะซึ่งไอเพลงนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะจำว่าเนี่ยเพลงจบโจโจ้เว้ยโจโจ้ end โจโจ้เอ่อโจโจ้ end credit อย่างนี้มันก็จะขึ้น Roundabout ขึ้นมาแล้วทางทีมงาน David Production ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังนะครับผมเขาก็ได้ใส่ Roundabout มาจบตำนานโจโจ้ลากข้ามศตวรรษจักรวาลแรกไป ว้าวผมบอกเลยว่าตอนมันสไลด์ภาพตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคที่หกเนี่ยผมขนลุกแล้วก็น้ำตาปริ่มนิดหนึ่งน้ำตาแบบน้ำตาคลอแบบโหแบบไม่ไม่ไม่ใช่ร้องไห้เพราะมันเศร้าแต่แบบเราเราอยู่กับพวกเขามาตั้งแต่แรกจนมันจบพวกเขาจบไปอ่ะ <laughs> คุณเข้าใจป่ะแบบเอ้ยเราติดตามพวกเขามาแล้วจนตอนนี้คือ มันมันจบไปแล้วอ่ะ มัน เฮ้ยมัน feel good นะเว้ยคือมันไม่ bad end อ่ะคือถึงจะ bad end ก็เถอะถึง ถึงมันจะ bad end แต่ว่าเฮ้ยมันดีนะมันดี แบบว้าว <laughs> ผมขนลุกอะผมบอกเลยผมขนลุกตอนได้ยินเพลง Roundabout ขึ้นแล้วก็แบบเป็นสไลด์เป็นเป็นโจนาธานเป็นโจ๊กเซอร์กับซีซ่าเป็น Stardust Crusader เป็นเมืองโมริโอเป็นตอนโจรูโน่หักหลังว้าวว้าวผมแบบว้าวกับทีมงานมากเลยก็แบบขอขอบคุณทีมงานที่ ทำให้เราขนลุกได้ขนาดนี้นะผม ส่วนต่อไปนะครับก็มาถึงช่วงที่คอพากย์ไทยนะฮะก็คงจะรอคอยกันแล้วสำหรับพากย์ไทยภาคนี้ผม เฮ้ย finale บอกเลย finale นะฮะโดยเฉพาะตัวละครตัวนี้ผม Versus นะผมเจ้าของนะฮะ Sky High บอกเลยว่าเสียงมันโคตรเท่ผม อ่าผมลืมชื่อพี่นักพากย์ไปนะผมขอโทษนะครับผมผมถ้าพี่นะผมถ้าพี่ปลายมาดูคลิปนี้อยู่ก็ นะครับผม <laughs> ผมอยากจะบอกว่าพี่แม่งสุดยอดแบบพี่แบบ คือตอนนี้คือพี่ไม่เห็นตอนผมหน้ากล้องหรอกแต่ผมเนี่ยกำลังยกนิ้วแบบยกนิ้วสองข้างเลยแบบดีมากๆยกนิ้วโป้งสองข้างแบบ ผมไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่พี่เนี่ยไม่ใช่พี่ทำเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครจะทำได้ ได้ดีขนาดเนี้ยเพราะพากย์ไทยลงตัวเหลือเกินนะผมผมรู้สึกผมเนื่องจากตอนแรกเนี่ยอคติกับไรค่ามูด้าแต่พอผมไม่อคติกับมันนะผมลองแบบอ่าจิตปล่อยวางนะครับผมแล้วก็กลับไปดูภาคแรกใหม่ไปดูไปดูตั้งแต่หนึ่งถึงห้าใหม่ผมรู้สึก นี่คือพากย์ไทยคุณภาพครับนี่คือพากย์ไทยที่ควรจะจารึกไว้ว่าเป็นการ์ตูนพากย์ไทยที่ ทรงคุณค่ามากที่สุดเพราะใช้นักพากย์กว่าร้อยกว่าคนเลยแหละผมผมคิดว่านะใช้นักพากย์เกือบทั้งวงการเลยนะฮะแล้วก็เสียงทุกตัวละครเนี่ยเข้ากันหมดเลยนะฮะ ผมรู้สึก ดีใจมากที่พี่ปลายได้ทำนะถ้าพี่ปลายดูคลิปนี้อยู่ผมขอบคุณพี่ครับ ที่รังสรรค์ผลงานได้ดีออกมาขนาดนี้นะครับส่วน ข้อติข้อตินี้ผมไม่รู้ว่าจะติได้ไหมนะครับผมผม โอเคถ้าใครอยู่วงการนักพากย์เนี่ยจะรู้ว่าสองท่านนี้เนี่ยมีเนื้อเสียงใกล้เคียงกันมากนั่นก็คือพี่เฟิร์สวิรุณวิทย์แล้วก็พี่คิมประพัฒน์นะสองคนนี้เนี่ย คือพี่คิมเนี่ยแกพากย์เป็นโจทาโร่ส่วนพี่เฟิร์สเนี่ยแกพากย์เป็นอานาซุยซึ่งสองตัวนี้เนี่ยเมื่อมันเข้าเฟรมเดียวกันเนี่ยตอนมันพูดนะผมบอกผมสารภาพเลยว่าผม ก้มไปหยิบขนมแป๊บเดียวผมไม่รู้ว่าใครพูดเว้ยผมไม่รู้ว่าอานาซุยหรือโจทาโร่พูดอ่ะคือเสียงพี่เขาทั้งสองคนมันมันคล้ายกันมากอ่ะอันนี้ <laughs> อันนี้มันผมอันนี้ไม่มันมันไม่ใช่ข้อติมันเป็นเรื่องฮาๆนะก็คือ คือพวกพี่เขาสองคนเนี่ยเสียงเหมือนกันมากแล้วผมแบบลงแบบลงไปเก็บขนมอะลงไปแบบจ้วกขนมมากินอะผม ผมแบบเฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดวะโจทาโร่หรืออานาซุยวะอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าไม่ดูภาพอะผมนึกว่าแบบมันคุยกับตัวเองอะ <laughs> อันนี้ผมพูดจริงๆนะนะครับผมแล้วก็ได้มีการไปดูภาคอื่นมานิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นภาคอังกฤษที่ผมนั้นได้เชิดชูว่ามันคือ the best แห่งโจโจ้ผมก็รู้สึกว่าว้าว ก็ยังดีนะครับก็คือคุณภาพไว้อยู่เลยนะผมติดแค่อย่างเดียวครับชื่อ Stand ครับ My Den Heaven What the fuck My Den Heaven Sea Moon เนี่ยมันเขียน Sea แบบมองมองพระจันทร์อะมองดวงจันทร์อะมันไม่ใช่แบบ Sea แล้วก็ Moon อะไม่ใช่ตัว C แล้วก็ Moon อะมันคือมองพระจันทร์ Sea Moon ผมก็อ่าอ่าช่างมันเถอะ <laughs> นะครับปลงเพราะว่าปลงตั้งแต่ Golden Wind Superman นะ Shining Diamond ผมปลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ ส่วนภาคญี่ปุ่นนะครับผมโอ้โหจะพูดอีกแล้วครับเขาคือ original ต้นตำรับยังไงเขาก็ต้องสุดนะครับผมบอกเลยว่า สามารถดูที่ทั้งสามภาคครับคุณภาพทั้งนั้นนะครับผมภาคภาคไทยเนี่ยไม่ด้อยกว่าภาคญี่ปุ่นหรือภาคอังกฤษเลยแต่สำหรับผมนะผมถ้าใครอยากจะดูให้อินอ่ะใครเป็นพวกแบบบ้าตรรกะแบบค่อนข้างเหมือนผมนะผมว่าแนะนำให้ดูภาคอังกฤษครับถึงชื่อ Stand มันจะแปลกๆนิดหน่อยแต่ว่าคุณจะได้อรรถรสในการดูโจโจ้ที่แบบ real เพราะว่ามันอยู่ในอเมริกาฟลอริดานะฮะคุณจะได้รับความสัมผัสนั้นเลยนะครับผมส่วนใครที่นะครับผมอยากจะดูภาคไทยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับภาคไทยคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม การันตีโดยผมเองนะผมที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย นะครับส่วนใครที่จะดูภาคญี่ปุ่นต่อไปก็เชิญครับผมนะภาคญี่ปุ่นเขาดีอยู่แล้วนะครับผมก็ อ่าโอเคนะครับผมก็จบเพียงแค่นี้สำหรับ โจโจ้ Bizarre Adventure Stone Ocean ทั้งสาม batch นะครับผมหนึ่งถึงสามสิบแปดผมบอกเลยว่าเต็มอิ่มมากๆนะครับถึงผมจะแบบรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วแต่ผมก็ยังจะแบบลุ้นไปกับตัวละครนะผมลุ้นแบบ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปใหม่ๆก็จะพยายามมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ